ซุมื้อนี้นาบ่มีเจ้า เขาบ่มีลาน ตกวังผาสีอ่านสิลงมาผายโผด ตกวังคนโหดขาฟันลั่นแทง ออกจนแผ่นดินแดงย้อมสีด้วยเลือด ตกวังคนเดือดแข่งแย่งชิงดี ออกกับปัทวีควรกลุ่มสุมไห พระพุทธองค์เพิ่นสิเปลี่ยนยุคใหม่ถอนหงส์โมสี อีกจัก 2-3 ปีจอกุลทางหน้า พระพุทธนายเพิ่นว่าจักสิแม่นจอใด แม่นจอนี่ก็ใครสิเห็นกันมอมอ พุทธทำนายเพิ่นซอคือสิแม่นความจริง เดี๋ยวนี้ภูกระดึงก็เป็นเมืองเป็นบ้าน ดงลานก็เป็นทง หงส์สิบินฟันฟ้ากายหน้าก็บ่มี ขอนสิเป็นเสาเฮียนก็บ่มีพอต้น คนถือศีลก็ยังหน่อย คอนแค้นมอมิน เดี๋ยวนี้ใกล้สิสิ้นองค์เหง้านอพุทโธ มันแต่งแต่โตสวยโกโก้ล้วนแต่สิ่งลวงตา มันสิพาเฮาหลงปองทางขึ้นบ้าน ลืมสะพานเคยข้ามขึ้นเมือบ้านเก่า องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นวางไว้ให้ไต่ตาม ให้เฮาเนี่ยข้ามแม่น้ำองคาวังสาร เดี๋ยวนี้มารมีหลายจ้องดึงเอาไว้ ไผบ่ไว้ว่าเฝ้าสิแล้วเห็นตั้งแต่ไง พระพุทธเจ้าองค์ใหม่สิลงโปรดลงหน้า ผู้ใดซาสิบ่ทัน เดี๋ยวนี้ศาสนาเจ้าจันเขียวคุณหมุนไป ไฟมาลัยกำลังโลกเผือดเผาเมืองบ้าน พระศรีอานเสียไว้โพธิ์สีสามหอม ตั้งแต่นั้นไฟสิไหม้กี่เผา เดี๋ยวนี้กำลังควรอุดเอาเผาหมู่สูงคน คนได้มีบุญหลายจังสิกลายไปพ้น ศาสนาโคดมขอนฮ้อนลงคือหางดี ตาเขิงท้องเคยชี้ เพิ่นสิขยับออกแล้วให้คนบุญค้างบ่หลาย คำทำนายพุทธองค์เพิ่นฟังไว้ฟังไปแม่นจงปง เดี๋ยวนี้ฝนตกค่ำห้วยทอง ฝูงหมูกบเขียดฮ้อง คนจ้องแต่สิเอา ฝูงอึ่งยางอึ่งเผาก็บ่ได้ไข่ได้หนอง คนไปล่อคอยจับตั้งแต่บ่ทันลงน้ำ ในหน้าถ้ำหน้าห้วยบ่หวังเลยสิได้ไข่ กบตัวน้อยตัวใหญ่ไฟหม้อแบตเตอรี่ น้ำจี้ยังบ่เป็น เข้ากะหนีนา ปลากะหนีน้ำ หน้าถ้ำกะแห้งไง นกพิราบเป็ดไก่กะสิเกิดโรคร้าย เจ้านายฆ่าคนฝัง ในแผ่นดินก็เกิดมะลึงตึงตั้ง น้ำล้นฝั่งคนก็ตาย คำทำนายพุทธองค์เพิ่นสิเป็นปงเห็นแจ้ง ถึงยามแลงยามเช้าของกินอยู่ตลาด พ่อแม่ขาดลูกเต้า ยายเฒ่าข้องเลี้ยงตั้งแต่หลาน เด็กน้อยเป็นผู้ออกหัวงอกเป็นผู้เลี้ยง ข้องขาดแต่สิตาย มันได้ถืกหมดทุก